นายยังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย นาย ดูท่า นาย นายเป็นอะไรอ่ะนายกุ้มอะไรนายบอกเราได้นะนี่เราจับไหล่นายเนี่ยปลอบใจนายอยู่เนี่ย เฮ้ย นาย ถ้านายไม่เล่นนี่เราจะเอาหินทุบหัวนายแล้วนะ รู้ปะเนี่ย ทำไม่ลงอ่ะนายอุ่นจังเลยอ่ะ โอ้หลังของชายชาตรีนี่มันช่างกว้างใหญ่เสียที่กระไรอ่ะเรารักนายนะ สวัสดีครับ <laughs> อยู่นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinotchio นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Paunch นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเกมแบบแนวซูโม่นะ คือหน้าปกมันแบบดูจริงจังมากเลยอะดูดิเห็นปะจริงจังปะ แต่คำว่า Paunch เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต่อยนะฮะ Paunch เนี่ยมันแปลว่าพุง ผมก็คิดว่าเฮ้ยหน้าปกมันดูจริงจังแต่ชื่อมันตลกเราอย่าไปพึ่งไปตัดสินที่ชื่อเกมเลยดีกว่านะอาจจะเป็นแบบ กุศโลบายก็ได้เหมือนแบบอย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปกอะไรงี้ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะมันโหลดฟรีแล้วพอลองเล่นดูไปสักพักปรากฏว่า <laughs> มันก็ตามชื่อเกมนั่นแหละ <laughs> ดูดิ แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมมันซูโม่แบบไหนป่ะทำท่าแบบโอ้บอกให้พ่ออุ้มหน่อยเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว <laughs> ไปดู info ของเกมนี้นะครับผม เขาบอกว่าด้วย12ชีวิตสำหรับ2คนนะฮะ ผู้เล่นจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้แต้มจากการฆ่าแต่ละครั้งภาชนะแห่งชีวิตเป็นก้อนหินที่ตัวละครในอารีนาเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและใช้สำหรับขว้างปาในการต่อสู้ซูโม่แบบไหนว่ามีการเอาหินขว้างปากันเนี่ย ในการต่อสู้แบบประชิดตัวตัวละคร โต้ตอบโดยการใช้กล้ามอ๋อถ้าเป็นการต่อสู้แบบประชิดตัวตัวละครจะโต้ตอบโดยการใช้กล้ามเนื้อนะฮะ และเริ่มการโจมตีแบบกำหนดเป้าหมาย เมื่อคอนเทนเนอร์ทั้งหมดหมดเกมจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายโดยที่ผู้เล่นที่ได้รับชัยชนะจะได้คะแนนจะได้รับคะแนนไปนะอัปเดต boulder ที่ว่างเปล่า boulder นี่ก็คือก้อนหินนะฮะก้อนหิน ก้อนที่13ปรากฏขึ้นในสนามประลองคอนเทนเนอร์สีขาวนี้ไม่เหมือนกับที่เหลือ มันไม่มีพลังชีวิตและการตีจะทำให้วงจรชีวิตของตัวละครสิ้นสุดลง คืออย่างนี้นะครับในเกมเนี่ยมันจะมีก้อนหินน่ะที่เป็นก้อนสีขาวนะถ้าเราใช้ก้อนหินก้อนนั้นปาใส่ศัตรูนะฮะมันจะตุยทันทีนะเราก็ชนะเลยครับผม เห็นแบบเห็นท่าทีไรแล้วมันจี้ทุกทีเลย ดูดิ <laughs> แล้วมันจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเลยนะครับเวลาที่เราเปิดเกมหรือว่าเวลาที่เรากลับมาที่หน้าเมนูนี้นะครับ โอเค อ่ะเราไปเล่นกันเลยดีกว่าจริงๆผมลองเล่นไปแล้วนะนิดนึง แต่เกมนี้ใช้เวลาในการรอคู่ต่อสู้นานมากเลยครับผมโอ้นานจนแบบขี้เกียจแล้วอ่ะงานจนท้ออ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอ เฮ้ยเกมเขาออกจะสนุก <laughs> ดูดิเนี่ยไม่สนุกยังไงดูจากท่านักซูโม่เนี่ย เนี่ยแค่ดูก็รู้สึกถึงความครื้นเครงแล้วไหมล่ะโอ้ดูดิ
A few minutes later.
มาแล้วครับมาแล้วเริ่มแล้ว มา มา ซูโม่แบบไหนหยิบหินก่อนหยิบหินก่อนเลยนี่มา หยิบได้สองก้อน มาอันนั้นแน่แน่แน่เอาเลยเหรอเลยเหรอ เอ้ยไม่โดนอ่ะไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว อันนั้นแน่เหวี่ยงไปไหนครับเหวี่ยงไปไหนครับ <laughs> อุ้ยสองก้อนเลยเหรอโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอหมอนี่มันเอาอะไอหมอนี่มันเอาอะดูมัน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  โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ไม่โดนเหรอเมื่อกี้ไม่โดนเหรอเฮ้ยเอา <laughs> เอา โอ้ ชนกันล้มเสย มาดิครับไหนหินวะหินก่อนหาหินก่อนไม่มีหินนี่คือแบบเสียเปรียบสุดๆมาดิครับเก่งกว่าโดดยางก็โดดเสยคางอะครับเอ้ยแต่เกมนี้มันโดดไม่ได้นี่หว่า <laughs> มันปาหินได้ยังเอ้า มันโดนจะไดเนี่ยมันห่างเป็นเมตรเลยนะ โอ้โห มันใช่หรอ มันใช่หรอ มันใช่หรอโอ้ยไอหมอนี่ดูมันมีเชิงดูมัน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 ยืนรอเราเว้ยมันเล็งอยู่ แล้วมันก็หาจังหวะแบบปาใส่เราอะ ดูมันดูมันดูมันอันนั้นนั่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 น เอาจะไป <laughs> วางให้เขาทำไมเนี่ย เอา อ๋อ ถ้าเราไปใกล้ๆเราจะสามารถผลักมันล้มลงไปได้นะฮะใช้กล้ามเนื้อแขนอันแข็งแกร่งของนักซูโม่แต่ไม่ได้ใช้วิชาซูโม่เลย เฮ้ยหินก้อนนั้นน่ะหินก้อนนั้นน่ะถ้าโดนไปคือตุยเลยครับนั่นน่ะโอ้โห โอเวอร์เลยจบเลย อันตรายมากไอหินก้อนสีขาวอ่ะ <laughs> ดูท่ามาดิดูท่า ท่าแบบโชว์เลยครับโชว์เลยครับเออชัยมาเซโชว์เลยครับโชว์เลยครับ หรือไม่ก็แบบขอตังค์หน่อยครับไม่ได้หิวข้าวเอ้ยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับหิวข้าวจังเลยขอตังค์หน่อยครับ สงสาร นักซูโม่ตาดำๆหน่อยครับโอ้ตาเมื่อกี้ มันไวเกินอะอะไรวะเอาไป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  โอ้โหมันไม่ได้นะอย่างนี้มันไม่ได้นะมันเสียชื่อนักซูโม่ผู้เก่งกาจเกรียงไกรหมด มันไม่ได้นะ
3 weeks later.
รอนานๆมันก็บั่นทอนหัวใจนะครับ อุ้ยมาแล้ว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  มาเลยคามันกีออเรนจ์คุง เจอกันหน่อย อ้าว What the fuck รอตั้งนานแล้วเมื่อกี้นี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหโคตรเสียเวลารอเลยโอ้โห โอ้การจะเป็นนักซูโม่ผู้แข็งแกร่งนี่มันก็เส้นทางของนักซูโม่ที่แข็งแกร่งนี่มันลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเส้นทางของนักซูโม่อันดับหนึ่งนี่มันช่างลำบากยิ่งนักหาคู่ต่อสู้ที่จะมาทัดเทียมได้ยากยิ่งนักโอ้โห ดูท่าดิ <laughs> ท่าแบบว่า นายก็รู้ที่นี่บราซิลอ่ะ ท่าแบบที่วินดีเซลไอ้วินเบนซินเอ้ยถูกกันดีหว่าก็รออีกแล้วโอ้โห รอตั้ง5 นาทีได้เล่นอยู่5 วิไอ้บ้าเอ้ยโหลดมาใช่ไหมมันโหลดฟรีอ่ะ กะแบบว่าซูโม่จ๋าๆเลยอ่ะแบบโอ้โหซูโม่ซูโม่แข่งแบบจริงจังเลยนะ แล้วสิ่งที่ได้นี่คืออะไรโอ้มาแล้ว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 ไม่ได้ใช้วิชาซูโม่เลยใช้แต่หิน มา รอบนี้แหละ ขอแก้ตัวอันนั้นแน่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 เฮ้ย เออเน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 ออืมเราเป็นนักซูโม่เอ้าไปโดนตอนไหนเนี่ยโอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่ เราเป็นนักซูโม่ใช่ไหมเราจะมาใช้หินได้ยังไงใช่ไหมเราก็ต้องใช้ฝ่ามือดิมานี่ <laughs> ยังไงยังไงยังไงเล่ายังไงยังไงอะเอายังไงอะ เอายังไงอะ <laughs> มันจับอย่างเดียวเหรอแล้วมันไม่เห็นจะทุ่มจะอะไรเลยอ่ะมันก็ไปแตะไหล่กันหน่อยให้กำลังใจกันอะ ยังไงอะนายมานี่ก่อนมาคุยกันก่อนดิมันเล่นยังไงเนี่ย นาย <laughs> โอ้โห นายเราจะมาวัดกันทำไมอะถ้าเราไม่มีสังฆทานหรือธูปเทียนอะนาย <laughs> มานี่ก่อน นาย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 มานี่ก่อน นายเดี๋ยวดิมาคุยกันก่อนไอ้ โอ้โห โอเคโอเคมานี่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 ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนบอกอะไรให้บอกอะไรให้มา โอเคเราจะไม่คุยเลยกันใช่ไหมได้ในเมื่อโชคชะตาลิขิตให้เราต้องเอาหินมาขว้างกันแล้วก็ มันก็ช่วยไม่ได้นะ เราขอโทษ I'm so sorry ไม่โดนอีกขนาดยืนเฉยๆนะเนี่ยอะไรวะเอาไปเอาไป I'm so sorry ด้วงนะเอ้า คู่ต่อสู้หลุดการเชื่อมต่อโอ้โห ถึงว่าทำไมมันยืนนิ่งจังวะ อะไรครับเนี่ยอีกปัญหาที่พบเจอในเกมนี้นะครับที่ผมเจอนะ ก็คือคนคู่ต่อสู้เราอะชอบหลุดอะบ่อยๆบ่อยมากเลยอะ จนเราท้ออะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันหลุดหรือมันไม่อยากเล่นกับเราหรือยังไงทำไมอะทำไมไม่อยากสู้กับเราอะเราไม่ดีตรงไหนอะดูดี ดูแบบ วงปีกวงสวิงแขนเราวงปีกก็ดียังกับนกอินทรีเห็นไหมเนี่ยโอ้โหขนรักแร้เราก็ไม่มีเนี่ยเราไม่น่าแบบคบตรงไหนอะ รอนานอีกแล้ว โอ้ หรือว่าเราจะเก่งเกินไปเอ้ยมาแล้ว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  เอาละรอบนี้ขอนานๆหน่อยเด้อขอนานๆหน่อยเด้อ โอ้โหมันหยิบหินรอเลยหยิบหินรอเลยแสดงว่าไอ้หมอนี่มันเอาว่ะมันจริงจังว่ะมันจริงจังว่ะ มันต้องมาเพื่อเล่นเราล่ะ มันจริงจังว่ะดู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 โอ้ อุ้ย แม่นยังกระจับวาง ไอ้หมอนี่มันเอา ไอ้หมอนี่มันเอาดูอุ้ย สองช็อตติดเลย โอ้โห อุ้ยมีรายการแล้วต้องจริงจังโอ้มันสองก้อนเลยว่ะเฮ้ยมันแม่นจังวะ เฮ้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะปาหินให้โดนอย่างเงี้ยดูดิ โอ้โห ก็มาดิครับเบื่อแล้วอยากดองอย่าดองอยากดองฟอร์มาลีนมาดิครับ จะไปไหนคิดว่าปาได้อยู่คนเดียวเหรอ อย่าขอ <laughs> ก่อน โอ้ยเกือบชิวเฉียดชิวเฉียดชิวเฉียดเอาหยิบมาดิหินน่ะไม่หยิบอ่ะหยิบมาดิ โอ้ยแม่งกะอาศัยทีเผลอนี่หว่าดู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 โอ้โหไอหมอนี่มันเป็นงานว่ะมันเป็นงานว่ะเอ้ยเอ้ยหลังแอ่นไปดิ เอ้ยเอ้ย โอ้โห อย่าเปรี้ยวเหมือนมะม่วงระวังร่วงเหมือนมะพร้าวโอ้โหไปไหนวะไหนแล้ววะ ไอหมอนี่มันเอาว่ะ มันมาเพื่อจะเป็นนักซูโม่ที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมันมาเพื่อจะก้าว ข้ามเราไปมา <laughs> ไปไหนแล้ววะ ซูโม่อะไรวะที่ใช้หินปากันอะ มาดิ เอามือปะเอ้ยเจอโชกสแลมเข้าให้ นี่ซูโม่หรือมวยปั้มวะเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน มาพีสิหนีไปไสโอ้มันไม่ได้หนีหรอกฮะมันไปตั้งหลักอยู่โอ้สองก้อนเลยเหรอโอ้โห two hand stone ว่างั้น two hand stone อันแน่แน่แน่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยมันโดนยังไงวะเนี่ย ตอนไหนอะตอนไหนอะโอ้โห โอ้โหไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอคันนี้ไอหมอนี่มันแบบมันแพรวพราวอะมันแพรวพราว มันแพรวพราวอะแล้วหินอยู่ไหนหมดเนี่ย หินอยู่ไหนหมดเนี่ยมันเหมือนจะปาไม่โดนเว้ยแต่โดนเฉย มันแพรวพราวดูดิมาดิมาดิมาดิมันแพรวพราวอะมาดิมาดิมาดิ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  เอ้ยแลกกันไปเลย โอ้โหไอหมอนี่มันเอาเรื่องว่ะมันตึงกว่าทุกตัวที่ผมเจอมานะบอกตรงนะ โอ้ยดูดิมันโดนยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยได้เลยได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นนะพื้นเปียกนะเพื่อน โอ้ยจะอย่าโอ้โหเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเล่นเธอผี เงอเล่นเธอผีเล่นจะไปตีเดี๋ยวถอดขี้จีบาทาโลเดมาจ้ามีเซโกโอ้โหเจ๋นะกะกะอุกะเจ๋เนี่ยอามันนี่หนาอามันนี่หนา นี่หินนะหินเราเน่จ้ากูแต่แกปู มานี่ ไม่โยนหินและเล่นไล่จับดีกว่ามาเสียมันเน่อุ้ยโดนได้ยังไงอะ โดนได้ไงวะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยอุ้ย เฮ้ยหมดเวลา10 วิ10 วิ10 วิเอาไปเอาจะวางทำไมเล่าโอ้โหโอ้โห ไม่โดนอีกไม่โดนอีกยิ่งจับยากๆอยู่หินเนี่ยหมดเวลาหมดเวลาโอ้เสมอ โอ้เสมอเว้ยเฮ้ย คือต้องให้ตายกันไปข้างเลยอะ <laughs> ท่าใหม่มาอีกแล้ว อันนี้ท่าแบบโอ้ยอย่าทะเลาะกันเลยนะครับเรากินข้าวหม้อเดียวกันร้านเดียวกันอย่าทะเลาะกันเลยนะครับปางห้ามญาติปางห้ามนักเลงตีกัน โอ้โหอะไรครับเนี่ยเอาใหม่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 เมื่อกี้คือแบบไอตัวเมื่อกี้คือตึงมากนะ เออตึงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยอะที่แข่งมาเลยอะ ขอแบบว่าขอแบบตึงกว่านี้ได้ไหมอะ ไม่หลับไม่ง่วงแต่อยากล่วงอะครับเฮ้ยไอ้นี่มันตัวคนเดิมนี่หว่าเดี๋ยวนะผู้เล่นมันน้อยขนาดนี้เลยเหรอจนต้องวนมาเจอตัวเดิมเหรอ ใช่ป่ะเหมือนผมเคยเจอไอ้หมอนี่มาแล้วเลยอะผมรู้สึกได้ผมรู้สึกเอ้ยอย่าหินก้อนสีขาวหินก้อนสีขาว หินก้อนสีขาวอันตรายอันตรายมากหินก้อนสีขาวโดนไปทีคือตายอะโดนไปทีคือตาย โอ้โห เฮ้ยเอาไม่ได้แล้ว เอาไม่ได้หินก้อนสีขาวมันอยู่นอกเขตโอเค ก็ดีจะได้ไม่ต้องมา ใช้หินก้อนสีขาวสู้กัน จะได้ไม่ต้องจบเร็วมา มา มันจะไปไหน มาได้ ดู เดี๋ยวลากหัวคมๆลากหัวคมๆลากหัวคมๆนี่เป็นไงล่ะ ไม่ได้อ่ะยากเกินยากกว่ายิงปืนเยอะเลยอ่ะจริงเอา โอ้โห หมอบเลยครับผมนี่หมอบเลยครับ อุ้ยเดี๋ยวสองก้อนเลยเหรอทีละก้อนดีแน่จริงอ่ะ เอ้า ยังไม่ทันได้ปาเลยวิ่งมาโดนหินเฉย โอ้แต่ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วเรากดปาหินนะมันมีโอกาสที่จะโดนมากกว่านะฮะเดี๋ยวลองดูเข้าไปใกล้แล้วเอาหินแบบฟาดแม่มเลย สิไปไหนอ่ะสิไปไหน <laughs> ไม่มีหินแล้ว <laughs> ฮิปเส อิราชัยมาเส เอ้า หลมเฉยอะไรวะ ไหนวะเดี๋ยว หินอยู่ไหนหินอยู่ไหน เอาหินก่อนเอาหินก่อนไม่มีหินนี่ยากไม่มีหินนี่ยาก โอ้มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น โอ้ เดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ขอแบบเฮ้ยแฟร์ดีวะแบบ fair play อ่ะเข้าใจเปล่าอ่ะเนี่ยเล่นแฟร์อ่ะเนี่ยให้มัน มีหินทั้งคู่ <laughs> โอ้โหง่วงไม่ไปนอนวะมาเล่นทำไมเนี่ยโอ้มาดิมาดิเล่นแฟร์ดีวะโอ้โหเล่นแฟร์ดีเล่นแฟร์ <laughs> แล้วมันจะชนะได้ยังไงวะเนี่ยถ้าไม่มีหินสีขาวแล้วผมงงจังเลยอ่ะ มันชนะยังไงวะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมาคุยกันก่อนดิมันจะชนะยังไงวะเพื่อนต่อให้เราเอาหินขว้างใส่กันไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรือเปล่าวะถ้าไม่มีหินสีขาววะเพื่อน <laughs> กลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน ไอตัวชีวิตนี่มันดูยังไงวะเกมมันบอกว่ามันมี12ชีวิตใช่ไหม ก็คือ12ชีวิตนี่คือ ใช้ด้วยกันนะฮะ ถ้าหมดก็จบเกมเงี้ยเหรอแล้วการชนะกันนี่มันวัดกันด้วยอะไรอ่ะ <laughs> เอ้า ชนะเฉย อีหยังวะ <laughs> คือผมงงกับการแบบชนะในเกมนี้มากเลยนะ แต่ถ้าเกิดการเอาแต่ถ้าเป็นการเอาหินนะก้อนสีขาวปาโดนแล้วชนะเนี่ยอันนี้เข้าใจอยู่ แต่ว่าแบบ คือมันงงอ่ะเล่นไป คืองงจริงนะคือปาผมก็ปาไปงั้นแหละให้มันแบบโดนเยอะๆเข้าไว้เอ้าทำไมรอบนี้เจอ คู่ต่อสู้ไวจัง โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด ไม่พูดโอ้ไอหมอนี่ก็เอาเหมือนกันว่ะมันจ้องแต่จะ ปาหินใส่เราอย่างเดียวเลยเฮ้ยนายเดี๋ยว โอ้โหนายไม่แฟร์เลยอ่ะนายให้เราถือหินก่อนดี นายมาทำร้ายคนมีทางสู้มันได้เหรอนายเป็นนักซูโม่นายไม่มีเกียรติของนักซูโม่เลยเหรอฮะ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  ไม่โดนหรอ ช็อตเมื่อกี้นึกว่าจะโดนแล้วนะเนี่ยเอ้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 ย เข้าไปใกล้ดีกว่าเข้าไปใกล้ ไม่โดนเหรอ เข้าไปใกล้เอ้ย นาย เดี๋ยวเอามันได้หินไปแล้วมันได้หินไปแล้ว นี่นายเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนนายจะทำร้ายคนไม่มีอาวุธได้ไม่ได้นะมันไม่ใช่นะนายมันต้องแบบแฟร์ๆดิ แฟร์ๆกันหน่อยดิ เกียรติของนักซูโม่มีเปล่า ฮะโอ้ อ๋อถ้าเป็นสีแดงคือปาไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหมตัวคิวสีแดงคือปาไม่ได้เอ้ยมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งเอาไม่โดนได้ไงวะ เต็มขาแล้วเมื่อกี้เฮ้ยมันได้สีขาวแล้วมันได้สีขาวแล้ววะอันตรายอันตรายอันตรายทิ้งเฉยทิ้งเฉยเสร็จตู้เสร็จตู้ <laughs> หินสีขาวเนี่ยนะเราอย่าใช้เลยมันไม่ดีหรอกมันไม่หนุกเอาไว้ทิ้งก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่หนุกทิ้งไปเถอะนะมันไม่หนุกหรอกเอา <laughs> นายเอา <laughs> อะไรวะ นาย เดี๋ยวนี้โอ้โหนายทำร้ายคนไม่มีทางสู้อีกแล้วอะไม่มีอาวุธนะเฮ้ยเกียรติของนักซูโม่ไปไหนหมดนั่นแหละวะ <laughs> โอเคโอเคมาโอเค มาเลยมาเลยมา เสร็จกูจะหนีไปไหนจังหวะนี้แหละจังหวะนี้เลย มึงหาหินไม่เจอใช่ไหมเสร็จกู โอ้มันไล่เรามันไล่เราอ่ะมันไล่เราอ่ะเฮ้ยมันไล่เราอ่ะมันจะเอาเราอ่ะไปไปมาดิมาดิ ได้มาดิอ๋อไม่ชอบน้ำที่เป็นขวดเหรออยากได้น้ำที่กวดไปให้เหรอ มาเอาวัดกันเลยปะล่ะวัดกันเลยปะล่ะ 1 2ปึ๊บโอ้โห โดนก่อน อุ้ย ช้าไปช้าไปเฮ้ยหินสีขาวหินสีขาว จบเกมเลยปะล่ะจบเกมสิทีพ่อขุนไม่ต้องคอยลุ้นให้ขุนข้องหมองใจนายหยิบหินมาคนละก้อนแล้วเรามาวัดกันเลยปะล่ะ <laughs> ไม่เอามันไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะนายมาคุยกันก่อน <laughs> มาคุยกันก่อน ผมว่าเราวิ่งไปต่อยมันยังง่ายกว่าปาหินใส่มันอีก30 วิแล้ว30 วิแล้วเรามาลองดองกันไหม <laughs> โอ้20 วิ20 วิเรามาปองดองกันดีกว่าเพื่อน <laughs> เอา นาย โอ้ยเหนื่อยว่ะ เอา แพ้เหรอโอ้โหทำไมรอบนี้เจอคู่ต่อสู้เฮ้ยเจอคู่ต่อสู้ไวจังเลยอ่ะกดปุ๊บเจอปั๊บกดปั๊บเจอปุ๊บ อันดับแรกนะเดี๋ยวผมเอาหินขาวไปทิ้งก่อนเลยเพราะว่าหินขาวมันจะทำให้เกมจบไวนะฮะมันไม่หนุกเข้าใจว่ามันไม่ใช่อ่ะโอ้โหมันบดได้อ่ะนะ อาวุธแบบนี้มันไม่ควรจะมีอยู่ในโลกอ่ะมันปาทีเดียวตายอ่ะมันใช่เหรอ มา โอเค มา นายมาวัดกันเลยมา ไปไม่โดนไม่โดน นี่หลักฟิสิกส์หลักฟิสิกส์ เราคำนวณทิศทางที่นายจะวิ่งไปหมดแล้วดู นี่เป็นไงเอาไม่โดน <laughs> มันต่อยเอาง่ายกว่านาย กูไม่เล่นแล้วหงหินวิ่งไปผลักนี่แหละนี่แหละ <laughs> หินหงหินเหินอะไรไม่ใช้แล้วมา หนีไปใส่หนีไปใส่หนีไปใส่ เอา <laughs> เป็นนักซูโม่อะไรวะล้มโดชนกันเดียวล้มเลยเนี่ยโอ้โห มาเอาหินก็ได้มา <laughs> บทจะล้มก็ล้มง่ายๆบทจะโดนก็โดนง่ายๆถ้าอย่างนั้นน่ะมากูมี2 อันมาดิ มาดิมาพี่ มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่จะเอาผมลงได้อะครับมาเลย ไปมันต้องโดนสักก้อนแล้ววะ <laughs> มา จะเอาก้อนนี้หรอไม่ได้หรอก <laughs> ผมจองเฮ้ยเอาสีขาว โอ้ยน้ำตาเล็ดน้ำตาเลี่ยนน้ำตาลาดหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ตอนแรกว่าจะไม่เอาสีขาวแต่ว่าอยากจะจบเกมแล้วอะ ทำไมเอาหยิบไม่ได้ว่ะหยิบไม่ได้ว่ะอยู่นอกเขตว่ะโถ่เอ้ยนี่ อุ้ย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  งั้นไล่ตามมันไปไล่ตามมันไป <laughs> โดนเฉย ผมว่านะ นายเราว่าการต่อสู้กันมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นหรอกนะโลกมันไม่ได้งดงามจากการต่อสู้หรือว่าสงครามหรอกนะ มาคุยกันดีๆดีกว่านะเนี่ยเราจะเข้าไปคุยกับนายเนี่ยนายทำอะไรอ่ะ <laughs> นายค้างอีกแล้วเหรอ เอ้านายวาร์ปได้เหรอเอ้า <laughs> อะไรวะ นาย เดี๋ยวดิ นายเราจะบอกว่าเรารักนายอ่ะจริงๆนะ พอสู้กันแล้วมันเกิดความผูกพันน่ะมิตรภาพของลูกผู้ชายอ่ะจริงๆนะ เรา โอเคผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเกมนี้ แล้วก็บอกกันเลยว่าจะไม่มีอีกแล้วนะฮะผมจะลบเกมนี้ทิ้งซะแล้วก็เกมน่าจะเป็นอะไรจะเป็นเกมอะไรนั้นก็รอติดตามนะครับ น่าจะเป็นเกมเนื้อเรื่องนะเกมแบบแนวผีๆสยองขวัญอะไรเงี้ย มันตื่นเต้นดีครับผมชอบเกมแนวเนี้ยโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you next time.